เคยสังเกตกันไหมครับว่าเอ่อพอมีวิกฤตใหญ่ ๆ เกิดขึ้นทีไรเนี่ยนะ มันมักจะมีไอเดียใหม่ ๆ ที่แบบโอ้โห น่าทึ่งสุดๆ ผุดขึ้นมาตลอดเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงสัญญาณอันหนึงที่ทรงพลังมากๆ ที่มันดังขึ้นมาในช่วงที่รัฐบาลสหรัฐต้องชัตดาวน์แล้วจะบอกว่าสัญญาณนี้ไม่ได้มาจากซิลิคอนแวลลีย์นะครับ แต่มาจากคนที่เราคาดไม่ถึงเลยจริง ๆ แล้วมันก็ชี้ไปที่เทคโนโลยีตัวหนึ่งที่อาจจะเปลี่ยนโลกของเราไปเลยก็ได้ นี่แหละครับ ประโยคนี้เลยคือหัวใจของเรื่องทั้งหมด ถึงเวลาต้องใช้บล็อกเชน ฟังดูเผินๆ เหมือนคำพูดของพวกโปรแกรมเมอร์หรือคนในวงการเทคใช่ไหมล่ะครับ แต่เปล่าเลย คนที่พูดคำนี้คือ Jim Cramer นะครับ นักวิเคราะห์การเงินเบอร์ใหญ่จาก ซี เอ็น บี ซี โห ลองคิดดูดิครับว่ามันพีคขนาดไหน ที่คนในกระแสหลักแบบนี้เนี่ยลุกขึ้นมาบอกให้ใช้เทคโนโลยี ที่เคยถูกมองว่าแบบสุดโต่งมากๆ ท่ามกลางวิกฤตระดับชาติเลยนะ คือคำพูดของเครเมอร์เนี่ยนะ มันไม่ใช่แค่ความเห็นลอยๆ นะครับ แต่มันคือสัญญาณที่ดังมากๆ เลยที่บอกเราว่า เฮ้ย มุมมองที่มีต่อเทคโนโลยีอย่างบล็อกเชนเนี่ย มันกำลังเปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะ มันทำให้เราต้องหยุดคิดเลยครับว่า เอ๊ะ แล้วอะไรล่ะ คือสาเหตุจริง ๆ ที่ผลักให้เขาต้องออกมาพูดแรงๆ แบบนี้ โอเค ทีนี้ถ้าจะให้เข้าใจเรื่องนี้ได้เนี่ย เราต้องย้อนกลับไปดูกันที่ต้นตอของปัญหากันก่อนเลยครับ นั่นก็คือวิกฤตที่เขาเรียกกันว่า government shutdown หรือก็คือภาวะที่รัฐบาลสหรัฐต้องปิดทำการไปชั่วคราว เอ๊ะ แล้วไอ้เจ้า shutdown เนี่ยมันคืออะไร แล้วมันร้ายแรงขนาดไหนกันเชียว เอาแบบง่ายที่สุดเลยนะ ภาวะชัตดาวน์นี่มันเหมือนฝันร้ายของระบบราชการเลยครับ มันคือสถานการณ์ที่หน่วยงานรัฐที่ไม่ได้จำเป็นมากๆเนี่ยนะ ต้องหยุดทำงานไปดื้อๆเลย เพราะว่าเอ่อสภาอนุมัติงบประมาณให้ไม่ผ่านไงครับ มันคือภาพที่สะท้อนให้เห็นแบบชัดเจนที่สุดเลยว่า ระบบที่อำนาจทุกอย่างมันไปกองอยู่ที่จุดเดียวน่ะ มันเปราะบางขนาดไหน และผลที่ตามมาน่ะเหรอครับ ก็คือความโกลาหลล้วนๆเลย บริการภาครัฐนี่หยุดชะงักไปหมด เศรษฐกิจก็ปั่นป่วนไปหมด แต่ที่หนักที่สุดเลยนะ คือมันไปทำลายความเชื่อมั่นที่คนมีต่อระบบการทำงานแบบรวมศูนย์นี่แหละ คือแทบจะไม่เหลือเลย และท่ามกลางความวุ่นวายทั้งหมดนี่แหละครับ มันก็มีคนโยนข้อเสนอที่แบบน่าสนใจมากๆเข้ามา นั่นก็คือเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Blockchain นี่เอง ซึ่งหลายคนมองว่า เฮ้ย มันอาจจะไม่ใช่แค่ทางออกธรรมดาธรรมดานะ แต่มันอาจจะเป็นตัวที่เข้ามาพลิกเกมทั้งหมดนี้ได้เลย แล้วบล็อกเชนมันคืออะไรกันแน่ อืม ถ้าจะอธิบายแบบง่ายที่สุดเลยนะ มันก็เหมือนสมุดบัญชีดิจิตอลครับ ที่ทุกคนในเครือข่ายเนี่ยถือกันคนละเล่ม แล้วทุกเล่มก็เหมือนกันเป๊ะๆ พอมีใครบันทึกอะไรใหม่เข้าไปปุ๊บ ทุกคนก็จะเห็นพร้อมกัน แล้วที่สำคัญคือ ไม่มีใครสามารถย้อนกลับไปลบหรือแก้ไขข้อมูลนั้นได้เลย หัวใจของมันก็คือการกระจายอำนาจนี่แหละครับ คือมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครคนใดคนหนึ่งเลย โอเค ลองนึกภาพตามกันดูนะ กระบวนการของมันก็ประมาณนี้ครับ คือพอมีธุรกรรมเกิดขึ้นปุ๊บ ข้อมูลธุรกรรมนั้นก็จะถูกส่งกระจายออกไปให้คอมพิวเตอร์ทั้งเครือข่ายเลย จากนั้นคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องก็จะมาช่วยกันตรวจสอบว่า เอ๊ะ ข้อมูลนี้มันถูกต้องหรือเปล่า พอส่วนใหญ่เห็นตรงกันว่าโอเคถูกต้อง ธุรกรรมนั้นก็จะถูกเอาไปต่อเข้าไปในห่วงโซ่ข้อมูล กลายเป็นหลักฐานถาวรที่แก้ไขไม่ได้อีกต่อไป และทุกคนในระบบก็จะเห็นข้อมูลชุดเดียวกันเป๊ะๆ เอาละครับ มาถึงคำถามที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้กันแล้ว แล้วทำไม ทำไมต้องเป็นบล็อกเชนด้วยล่ะ อะไรที่ทำให้เทคโนโลยีตัวนี้ มันดูเหมือนจะเป็นคำตอบของวิกฤตชัตดาวน์ได้ แล้ว Jim Cramer เขาเห็นอะไรในตัวมันกันแน่ โอ้โห ภาพนี้มันเทียบให้เห็นความต่างแบบชัดเจนสุดๆ ไปเลยครับ ลองดูทางฝั่งซ้ายนะ วิกฤตชัตดาวน์เนี่ยมันเกิดจากระบบรวมศูนย์ที่มีจุดตายหรือ single point of failure แค่จุดเดียว พอล่มปุ๊บ พังทั้งระบบเลย แต่พอมาดูฝั่งขวา บล็อกเชนมันเป็นเครือข่ายที่กระจายตัวออกไป มันเลยไม่มีจุดตายจุดเดียวแบบนั้นไงครับ รัฐบาลหยุดทำงานได้ แต่บล็อกเชนมันถูกออกแบบมาให้ทำงานได้ตลอดเวลา แล้วที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือระบบเดิมๆเนี่ยต้องอาศัยคนกลางหรืออำนาจกลางมาสร้างความน่าเชื่อถือ แต่บล็อกเชนเนี่ยความน่าเชื่อถือมันถูกสร้างขึ้นมาในตัวระบบเองเลย ลองคิดภาพตามดูสิครับว่าถ้างบประมาณของประเทศถูกจัดการบนบล็อกเชนในรูปแบบของสัญญาอัจฉริยะ หรือ smart contracts นะ มันก็จะทำงานของมันไปเองเรื่อยๆ ตามกฎที่เขียนไว้เป๊ะๆ โดยที่ไม่ต้องรอให้ใครหน้าไหนมาอนุมัติอีกเลย เรื่องนี้มันเลยทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามใหญ่ ๆ เลยค่ะว่า เอะหรือว่านี่จะเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่จริง ๆ ที่เทคโนโลยีแบบกระจายศูนย์เนี่ยจะกลายมาเป็นคำตอบให้กับความล้มเหลวของระบบรวมศูนย์ที่เราใช้กันมาตลอด ทีนี้จากเหตุการณ์นี้ทั้งหมดเนี่ยมันทำให้เราต้องมองไปให้ไกลกว่าแค่วิกฤตที่เกิดขึ้นตรงหน้าแล้วละครับ แล้วมาลองคิดดูว่า เออ นี่มันอาจจะเป็นสัญญาณที่กำลังบอกใบ้อะไรบางอย่าง เกี่ยวกับอนาคตของเราอยู่หรือเปล่า เพราะถ้าเราดูประวัติศาสตร์นะ มันก็สอนเรามาตลอดเลยว่าทุกๆวิกฤตเนี่ย มันมักจะเปิดประตูไปสู่ไอเดียใหม่ๆ ที่แบบสามารถเข้ามาพลิกโฉมโลกได้เสมอ การที่ Jim Cramer พูดถึงบล็อกเชนในวันนั้นน่ะ มันอาจจะไม่ใช่คำตอบสุดท้ายหรอกครับ แต่มันเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากว่า พอคนเราหลังชนฝาแล้วเนี่ยนะ เราก็จะเริ่มมองหาทางออกใหม่ๆ ที่มันดีกว่าเดิมเสมอ และนี่ก็คือคำถามสำคัญที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ไปคิดกันต่อนะครับ ไอ้เจ้าสัญญาณที่มันดังขึ้นมากลางวิกฤตครั้งนี้เนี่ย มันกำลังบอกอะไรเรา เกี่ยวกับอนาคตของเทคโนโลยี และวิธีที่เราจะบริหารจัดการโลกของเราในวันข้างหน้ากันแน่ เพราะสุดท้ายแล้ว เรื่องนี้มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเทคโนโลยีอย่างเดียว แต่มันคือเรื่องอนาคตของพวกเราทุกคนเลยครับ